ครับก็สวัสดีครับก็ฟ้าครึ้มๆหน่อยนะครับ วันนี้ก็ มาทำการเรียกว่า ตอนแขนงหรือว่าหน่อ สละมาดูนะครับก็เนี้ยแต่งเรื่อยๆฮะแต่ง เหมือนการตอนแขนงก็เหมือนการอ่าเรียกว่าทำบอนไซนั่นเองนะครับ คือ ค่อยๆแต่งไประหว่างที่แต่งก็จะพูดเรื่องที่อ่าไปเห็นมาเมื่อวานให้ฟังนะครับ ก็ อ่าที่ไปเห็นก็มีสวนหนึ่งนะครับเขาเป็นพืชการเมืองนะครับเขาบอกว่า ปลูกปาล์มสักแปดปีแล้วปลูกต้นไม้เข้ากลางในสวนปาล์มนะครับ ก็ อย่างมอกกานีนะครับ แล้วก็ ก็งงอยู่เหมือนกันว่ามันจะโตได้ยังไงครับ ที่เห็นอยู่ก็ อย่างพื้นที่พัทลุงนะครับ ก็พากันไป เรียกว่าปลูก เป็นเสริมนะครับกล่าวว่า เรียกว่า เรียกว่า อพอหมดอายุของปาล์มยี่สิบห้าปีนะครับ แล้วจะได้ไม้นะครับปลูกตามหลังไม้มันจะตรงนะครับปลูกในที่ร่ม แล้ว จะขายไม้ตามทีหลังนะครับ ก็ อย่างปลูกที่เห็นชัดๆก็คือ ต้นเล็กนะครับ มันเรียวครับมันสูงมันสูงจะรูดนะครับ ต้นเล็ก อ่ามันขายแทนจะขายได้ไม้เกรดนะครับมันขายได้ไม้ คือไม่ใช่เกรดสูงนะครับ จริงๆมอกกานีก็น่าปลูกนะครับ ไม้ที่แนะนำให้ปลูกก็คืออ่าตอนนี้ก็ถ้าจะปลูกสะเดา สะเดาเทียมกับมอกกานีก็ปลูกมอกกานีนะครับมอกกานีคือไม้ก็จะนิ่งกว่านะทำไมผม ถึงอ่ามาพูดเรื่องไม้แซมๆด้วยนะด้วยความผมปลูกป่ามาเยอะนะครับ แต่ว่าไม้ที่ผมปลูกคือ อ่าจะมีราคาแพงนะครับ มีราคาแพงก็คือ อ่าไม่ใช่ไม้แบบว่าอ่าพยุงอะไรพวกนี้แพงๆนะครับ ไม้กฐินเนี่ยครับ กฐินที่ อ่ากฐินนรงค์กฐินเทพาพวกนี้ครับ ที่ผมปลูกนะครับ แต่ว่าต้นมีราคาสูงนะครับ ด้วยความที่อ่าไม้มันจะเป็นสายพันธุ์เฉพาะนะครับ สายพันธุ์เฉพาะแล้วก็ อ่า คือเวลาเราเข้าไปหา อ่าบางป่านะครับ บางป่าก็คืออยากจะหาตามตำรา มันมันมันอาจจะหนึ่งป่าก็อาจจะไม่ได้เลยนะครับ ด้วยความที่อ่าเป็นไม้ที่แบบว่าคัดพิเศษนะครับ ต้องกล่าวก่อนว่าผมทำงานเกี่ยวกับ อ่าไม้กีตาร์ส่งต่างประเทศนะครับ เป็นอ่าไม้อ่า ไม้หลังนะครับ ไม้หลังไม้ข้างของกีตาร์โปร่งนะครับ แล้วก็ไม้ top ของกีตาร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ ไม้ top ของกีตาร์ไฟฟ้าอ่า บางรุ่นด้วย แล้วก็จะมีชิ้นส่วนอื่นๆอีกนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าโครงสร้างกีตาร์ต่างๆ แล้วก็ อ่าก็คือจะอยู่เบื้องหลังนะครับ อยู่เบื้องหลัง อ่าเรียกว่า อ่าช่างนะครับ ส่วนใหญ่จะทำเป็นชิ้นส่วนนะครับ ก็เลยว่าอ่า พอมีไม้พวกนี้เราหายากแล้วก็เลยมามาปลูกนะครับ มาปลูกแล้วต้องคัดสายพันธุ์โดยเฉพาะนะครับ คัดสายพันธุ์เหมือนอ่าสละเนี่ยครับ ไปเพาะนะครับไปเพาะแล้วก็นำมาปลูกนะครับ จะเป็นไม้ลายพวกลายคูรี่นะครับ ลายคูรี่ลายเฟรมต่างๆ หรือว่าอ่าภาษาไทยอาจจะเรียกว่าลายเสืออะไรประมาณนี้ครับ ลายเสือแต่ว่ามันมันไม่เชิงลายเสือนะครับ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่าลายอ่าบีวิงหรือว่าลายปีกผึ้งพวกนี้ครับจะมีแตกต่างกันไปก็ไปนั่งดูนะครับเขาปลูกไม้อยู่ในอ่าสวนปาล์มนะครับ ปลูกปาล์มแปดปีและปลูกไม้ตามนะครับ อ่าบอกเลยว่า อ่าถ้าเราปลูกก่อนเจ็ดปีแปดปีพวกนี้ครับปาล์มมันจะให้ผลผลิตในช่วงพีคก็อยู่ที่ประมาณแปดปีนะครับแปดปีเจ็ดปีแปดปีพวกนี้จะให้ผลผลิตที่แบบว่า อ่าพีคมากนะครับ ดังนั้นพอปลูกแล้วอ่า สิบสองปีพวกนี้ครับผลผลิตยังเริ่มให้ดีอยู่นะครับแล้วโอ้โหถ้าปลูก อ่าในสวนปาล์มนี่คือเละนะครับเขากินทั้งสารอาหารต่างๆปาล์มนี่เป็นพืชที่แบบว่า กินน้ำกินปุ๋ยมหาศาลนะครับก็ยังไม่ได้ถามเขานะครับว่า อ่าสวนเขาอ่าได้ทำการเรียกว่า อ่า เรียกว่าอะไร จดบันทึกบ้างไหมนะครับว่าเออต่อปี หนึ่งไร่ต่อปีอาจจะได้เท่าไหร่นะครับก็ การทำต่างๆนะครับถ้าเห็นผลดีต้องจดบันทึกหมดนะครับค่าใช้จ่ายยังไงอย่างปั๊มน้ำมันก็คืออ่าหนึ่งไร่อ่าได้กี่ตันต่อปีนะครับก็ไม่ได้คิดเป็นรอบนะครับเพราะว่าบางรอบเขาก็จะขาดโคอ่าไม่ใช่ช่วงฤดูกาลอาจจะเรียกว่า อ่าให้ผลผลิตน้อยนะครับดังนั้นเขาก็เลยว่าคิดเป็นอ่า ปีไปนะครับเพราะว่าบางรอบเขาให้ผลผลิตเยอะบางรอบเขาก็ให้ผลผลิตน้อยนะครับ ก็ทำให้ ไม่สามารถอ่า เรียกว่า คิดจาก อ่าเป็นรอบได้นะครับพอ พอเห็นแล้วตกใจเหมือนกันนะครับก็เริ่มอยู่ที่อ่าพัทลุงนะครับตอนนี้ก็เอะใจนะครับผมก็ งงว่าทำไม อ่าถ้ามันปลูก ถ้ามันปลูกอ่า มอกกานีได้ทำไมก็ไม่ปลูกยางไปเลยครับได้ทั้งปาล์มได้ทั้งยางครับสวยหรูครับ แต่เนี่ยครับ ที่จะพูดให้ฟังก็คือมันไม่สวยหรูนะครับเอาจริงๆ มันมันมันไม่ได้คุณจะเอาสองอย่างนะครับเอาทั้งอ่าปาล์มทั้งยางอยู่ในสวนเดียวครับแทนที่อ่าถ้าคิดอ่าให้นั่นๆนะครับแทนที่จะอ่าไปปลูก มอกกานีปลูกยางไม่ดีกว่าครับในสวนปาล์มพืชมันก็ พูดง่ายๆก็คือมอกกานีก็ไม้โตเร็วนะครับพวกไม้โตเร็วอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันโตเร็วอะครับมัน มันไม่ได้แบบ ไม่กินนะครับมันกินเยอะนะครับบอกเลยมันกินมันกินธาตุอาหารพวกนี้เยอะมากนะครับ มันมันมันไม่มันไม่ได้กินธรรมดานะครับ ไม่ว่าน้ำไม่ว่าปุ๋ยนะครับ ไม่ให้เราเตรียมอะไรพวกเนี้ยที่มันโตเร็วครับ อ่า มันกินน้ำกินปุ๋ยหมด แล้วถ้าปลูกมะกะนีไปปลูกยางไม่ดีกว่าครับ อ่าสิบห้าวัน อ่าตัด สิบห้าวันตัดอ่าปาล์มน้ำมันนะครับ แล้วก็ ยางกรีดวันเว้นวันนะครับได้สองอย่าง รวยครับ แต่ว่ามันมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคิดนะครับ การปลูกพืชที่แบบว่า เชิง อ่าเรียกว่า ไม่เป็นเชิงเดี่ยวนะครับ มันเสี่ยงนะครับ มันเสี่ยงมากนะครับ มันตีกันนะครับ บางอย่างต้องการแสงจัดแล้วเอาอ่าอะไรไป ไปหารแสงกับมันนะครับ ไปแบ่งมันฮะ พอมันไม่ให้แสงไม่เพียงพอครับมันสูงเร็วนะครับ อย่างอ่าอาหารอะไรไปปลูกในสวนปาล์มน้ำมันก็คืออ่าพูดง่ายก็คือปาล์มคุณสิบปี อ่าเท่ากับ ปาล์มน้ำมันคนอื่นที่ไม่ปลูกอะไรเสริม อ่าต่างกันเยอะนะครับ ต่างกันผมตีเลยว่าประมาณ อ่า ประมาณสามถึงห้าปีนะครับ ต่างกันนะครับ ในอายุ อย่างเช่นว่า อ่า ที่ปลูกอะไรเสริมนะครับ ยี่สิบปีหรือว่าไม่ถึงยี่สิบปีนะครับคุณก็ต้องตัดทิ้งแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสูงครับมันสูงมันมันแข่งกับไม้พี่เลี้ยงนะครับ มันพยายามแข่งผมพยายามแข่งแล้วมันสูงพอมันสูงแล้วเคี่ยวยากนะครับ มันต้องต่อเคียวพอเคียวยากเคียวอะไรพวกนี้ครับใครไม่เคียวให้นะครับก็ไม่เคียวมันมัน แล้วก็อีกอย่างมันจัดการยากนะครับ ปลูกสมลมเหมือนจะดูดีนะครับ บอกเลยเหมือนจะดูดีแต่เอาเข้าจริง ๆ มัน มันมันมันไม่ผ่านสำหรับผมนะครับ เป็นแนวคิดผมเฉยๆนะครับ วันนี้ก็ จังหวะที่ผมแต่งอ่าแต่งแขนงอะไรพวกนี้ครับ ก็อยากจะมาเรียกว่า อ่าพูดให้ฟังนะครับ พูดให้ฟังเป็นเชิงแลกเปลี่ยนก็ว่าได้นะครับ ไม่มีใครถูกใครผิดนะครับ แต่ว่าความคิดผมผมบอกเลยว่าเละ เละนะครับเละเลยนะครับ แล้วมีการเอาอ่าสละ อ่าอินโดไปปลูกด้วยนะครับ ปลูกไม้ในสวน อ่ามอกกานีในสวนปาล์มน้ำมัน แล้วก็เอาสละอินโดเข้าไปปลูกด้วยนะครับบอกเลยว่าโอ้โห มันมัน มันไม่ได้ดีเหมือนเราทำแบบเขาเรียกว่า เชิงเดี่ยวนะครับทำแล้วทำให้มันจริงๆจังๆนะครับอย่างการเอาไปปลูกใน ในสวนยางพาราถามว่า มันได้ไหม มันได้นะครับ แต่ว่าให้มันเก่งไหมมันไม่เก่งครับ เรา อ่าอย่างเรามียางพาราสักอ่าสิบไร่นะครับ เรา เรียกว่า เอาออกสักหนึ่งไร่ครับ ให้เหลือสักเก้าไร่แล้วเอาสละไปปลูกนะครับ บอกเลยว่าทำแบบนี้ครับมัน มันชัดเจนกว่าไม่ใช่ว่าเอาไปแซมมีสิบไร่ไปรักพี่เสียดายน้องอยู่นะครับ อ่าการปลูกเล่นๆอ่าในบ้านอะไรพวกนี้ครับ ให้ลุ่มเอาปลูกร่วมกับพืชพันธุ์อื่นได้ แต่ว่าถ้า อ่าเรียกว่าเราทำเชิงพาณิชย์จริงๆนะครับ บอกเลยว่า ยากนะครับมันมันไม่ได้ง่ายนะครับ ก็วันนี้ก็มาพยายามพูดถึงนะครับ พูดถึงอ่า เรียกว่า อ่าการทำปลูกแบบเชิงเดี่ยวนะครับแล้วก็มาตอนกันเองให้ดูไปด้วยแล้วมาพูดเรื่องอ่าชาวบ้านเขานิดๆหน่อยๆนะเป็นเชิงเขาเรียกว่าอ่าแลกเปลี่ยนความรู้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ ไม่ดีนะครับแต่ว่าสำหรับผมมันมันไม่ผ่านนะครับที่ทำแบบนั้นนะครับ ก็ใช้แก้วนะครับสำหรับอ่าเรียกว่า หน่อนี้นะครับใช้แก้วก็แก้วพันธุ์ไทยนะครับการสร้างแบรนด์ผมได้พูดถึงไปนะครับเนี่ย พูดถึงเรื่องอ่า การสร้างแบรนด์สร้างอะไรพวกนี้นะครับ ไปด้วยนะครับในการสร้างแบรนด์สร้างอะไรก็เราเป็นเจ้า อ่าของเองนะครับร่วมกันนะไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับอย่างที่อ่ากล่าวไปนะครับอยากจะ เรียกว่า อ่าหลายๆนะครับหลายๆหลายๆคน ร่วมกันนะครับการทำคนเดียวไปไม่รอดครับไปยากนะครับ แต่อย่าคิดว่ายืมมือนะครับเพราะว่าทุกคน มีส่วนร่วมหมดนะครับ ไปตอนนี้ครับไปตอนที่ผลผลิตของสละสายพันธุ์แท้ ยังยังไม่เริ่มเนี่ย พออ่าถ้าพอเขาเริ่มแล้วครับเริ่มขายกันมั่วไปหมดนี้ตอนนั้นเรามาเริ่มแล้วมันทำตลาดยากนะครับ อย่างเช่นว่าของสวนผมนะครับอยู่ดีๆเอ้ยผมขายเพชรน้ำผึ้งไปเลยนะครับอะไรพวกนี้ครับมันมันเริ่มสตาร์ทไปเลยไม่ใช่ว่าผมขายสาลีอยู่สักพักแล้วมาเปลี่ยนเป็น เพชรน้ำผึ้งอะไรพวกนี้ครับเกิดความ สับสนของตลาดได้นะครับ ดังนั้น ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนแรกนะฮะในส่วนนี้ เพราะว่าอะไรอย่างที่บอกไปนะครับการเข้ามาทำแบรนด์มาทำพันธุ์เป็นของตัวเองก็คืออย่างสละปอนโดนะครับปอนโดคือ อ่าเรียกว่า การมีการปลูกเมล็ดไปเยอะนะครับไม่ใช่อ่าร้อยสองร้อยต้นนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนต้นนะครับบอกเลยว่าการปลูกพอปลูกอ่า เยอะแล้วนะครับกลายเป็นว่าปลูกด้วยเมล็ดนะครับ กลายเป็นว่าเขาไม่ได้เรียกนะครับว่าสายพันธุ์อื่นนะครับเขาเรียกอ่าเขาเรียกเขาเรียกว่าอ่าเรียกว่าปอนโดนะครับ แล้วมันฝาดบ้างไม่ฝาดบ้างลูกเล็กบ้างลูกใหญ่บ้างมันไม่ได้เป็นมาตรฐานนะครับก็มาเรียกปอนโดหมดนะครับการที่ลูกค้า อ่ามา ชิมของแท้ก็อาจจะเจออ่าราคาสูงได้ด้วยความที่ผลเล็กบ้างผลโตบ้าง ฝาดบ้างไม่ฝาดบ้างทำให้อ่าเขาเรียกว่า คุมราคาไม่ได้นะครับคุมราคาหรือว่าทำราคาไม่ได้นั่นเองครับพอทำราคาไม่ได้ก็ขยับนะครับขยับลดราคาลงมานะครับ ทำให้เรียกว่า มีผลกระทบอ่า มีผลกระทบหมดนะครับ อย่างเช่นว่าทำโลแล้วร้อยยี่สิบไม่ได้นี่คือมันมันไม่ใช่พันธุ์แท้ครับพอทำโลร้อยยี่สิบไม่ได้ก็อ่า ลงมาทำแข่งกับสายน้ำผึ้งนะอย่างโลกิโลละ อ่า เจ็ดสิบบาทนะครับ พอเริ่มเริ่มเจ็ดสิบบาทก็เนี่ยอย่างคนอ่าลูกค้ามาซื้อไปทานเขาก็ happy ในส่วนของกิโลละเจ็ดสิบบาทแล้วมัน อ่าถือว่าเขาชอบแล้ว พอมาซื้อของเราไปนะครับเขาไม่ทันได้ชิมได้ซื้อเลยมาเจอร้อยยี่สิบเขาบอกเอ้ยปนโรนี่ผมก็ ทานมาแล้วนี่เขาขายกันกิโลละร้อยยี่สิบเองทำไมคุณขายสร้างตึกสร้างบ้านเลยเหรอ อะไรประมาณนี้นะครับก็เขาไม่ได้ถามนะครับว่ามันเหมือนกันไหมมันอร่อยเหมือนกันไหมมันต่างกันตรงไหนครับบางครั้งเขาก็ ออกมาเรียกว่า ออกมา นั่นเลยนะครับ ออกมาพูดโจมตีเลยก็เลยว่า อ่า สร้างแบรนด์ดีกว่า ออกไปในนามไม่ต้องแข่งกับใครนะไม่ต้องไปขิงเขาเขาขายปนโดก็เขาขายปนโดไปเรามาขาย อ่าอะไรเขาเรื่องของเราไปครับ เขาไม่ได้ไม่ได้อ่ามีกฎนะครับว่าเออไปเอาพันธุ์เขามาแล้วมาเปลี่ยนชื่อนะมันไม่ใช่พันธุ์บ้านเรานะครับ ไม่ใช่ว่าเอาหมอนทองไปตั้งชื่อใหม่เป็นหมอนเงินนะครับ เป็นพันธุ์สายพันธุ์ที่เรียกว่าเรียกเรียกเรียกว่าเรียกยากอยู่แล้วนะครับปนโดบ้างอะไรพวกนี้ว่าลูกค้าไม่ติดหูนะครับเวลาซื้อไปนะครับ เขาไม่ติดหูดังนั้น อ่าผมมองว่า อ่า การสร้างชื่อก็เป็นการทำอ่าโฆษณาของสวนเรานะครับแล้วพากันไปนะครับพากันไป อ่าในรูปแบบที่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าผมตั้งคนเดียวนะครับก็อาจจะอ่าคนโดมาดูอะไรพวกนี้อ่าเป็นชื่อ อีกนะครับเพิ่มก็วันนี้มาพูดหลายเรื่องให้ฟังระหว่างทำหน่อพวกนี้อยู่ก็อ่าเมื่อกี้ก็ทางใบนะครับทางใบไป เนี่ย ทางใบที่สังก็แสงได้นะครับอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ไม่ไม่อยากจะตัดนะครับพอตัดเรารู้ได้ยังไงว่ามันยังสังก็มันยังมีปุ๋ยมีอะไรอยู่ครับพอตัดปุ๊บนะครับตัดปุ๊บนี่คืออ่าเห็นเลยนะครับเห็นอะไรฮะเห็นเนี่ย เรียกว่า น้ำเมือกนะออกเหลวๆมาเลยพวกเนี้ยฮะ มันมีปุ๋ยมีอะไรอยู่ในทางตลอดทางก็ยังเขียวอยู่ฮะมันก็เสียของสละมาดูครับเวลาเราจะผสมหรือว่าจะทำ ต้องแต่งทางเยอะนะครับด้วยความที่เนี่ยเห็นไหมดอกโค ดอกโคเขาสั้นนะโคสั้นนิดเดียวนะครับถ้าปนโดนี่คือยาวขึ้นมาเลยยิ่งอ่าสาลีนตันนี่คือโอ้โหยาวนะครับที่เห็นดอกนี้ก็คืออายุเขาเยอะนะครับอายุเยอะแล้วโคเขาค่อยยาวขึ้นนะครับแต่ว่าแรกๆนี่คือโอ้โหจิ๋วนะไป หลบอยู่ในกาบนะครับ ประมาณยากนิดนึงนะครับแต่ แต่คือพอโตแล้วจะยาวขึ้นเนี่ยเนี่ยยาวเริ่มยาวแล้วพวกเนี้ย พอใช้เวลานะครับใช้เวลาสำหรับสละมาดูก็คืออาจจะสตาร์ทที่สิบอ่าสี่ปีนะครับสี่ปีสี่ปีครึ่งนะครับถึงจะทำแบบอ่าเรียกว่าออกผลมาได้ช่วงแรกๆผลก็จิ๋วนะครับเขา อ่าผมไม่ใช่จิ๋วนะครับใหญ่แต่ว่าด้วยความที่เล็กๆอาจจะมีเมล็ดโตบ้างนะครับ อย่างที่ทำคลิปไปนะครับ ต้องรอเวลาเป็นสละหนักนะครับสละมาดู ก็เนี่ยมาตอนอยู่ แต่ว่าการยั่วใจของเขาก็คืออะไรฮะเขาอร่อยฮะอร่อยนะครับ หวานลึกนะครับ หวานหอมมากนะครับ มาดูบอกเลยว่าเด็ดนะครับ แต่ว่าเสียนิดเดียวฮะ อ่าสองอย่างก็คือช่วงแรกๆเราทำยากครับ คอคอดอกเขาสั้นนะครับเวลาออกมานะครับ แล้วก็ อ่าอย่างที่สองก็คือเมล็ดก็โตครับช่วงแรกๆนะฮะ ก็คือไม่สามารถทานผลอ่อนได้ก็คือเมล็ดก็เต็มอ่อน แล้วพอเขาแก่เขาก็ หดเมล็ดลงลงมานะครับ วันนี้ก็พูดหลายเรื่องนะครับ ระหว่างตามแขนงอ่าของ สละมาดูนะครับ ก็ให้ดูฮะ การตอนฮะนะ อ่า ประมาณนี้ก็เดี๋ยวก็เริ่มผสมดอกได้อีกแล้วนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้สำหรับต้นนี้ครับ ก็คุยกันยาวๆนะครับ อยากจะทำคลิปแบบอลังการสักหน่อย แต่ว่ามันยาวที่สุดตั้งแต่ทำมาไม่รู้ Facebook จะให้ลงไหมนะครับ ถ้าอ่า อันนั้นก็อ่าดูกันอีกที วันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ